าม ในทางพุทธเราก็ถือว่า เราวาดรูปแล้วก็ทำให้สวยให้งามนั่นก็เป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง แต่ไม่ต้องการ ให้คนเกิดอารมณ์ที่เป็นกิเลส แต่ถ้าเป็นได้ ต้องการให้คนดูคนชมคนได้สัมผัสก็ได้อารมณ์ที่เป็นกุศล ด้านนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ว่าเราทำงานในด้านไหนก็ตาม ไม่ว่าเราทำธุรกิจหรือเราทำงานหรือเราทำศิลปะ เราก็ต้องคอยคำนึงถึงสิ่งที่เป็นกุศลสิ่งที่เป็นอกุศล แม่คงจะเล่าเรื่องตลกเรื่องตลกมันก็มีหลายอย่างนะเรื่องตลกบางอย่างก็ทำพอเราหัวเราะจบแล้วแล้วรู้สึก ไม่เคยคิดอย่างนั้นมาก่อนเนาะ เลยว่าสามารถให้เห็นตัวเองใช่ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรียกว่าเป็นคำตลกที่มีประโยชน์ แต่บางทีคำตลกก็ใช้คำหยาบก็มีหรือว่าจะเอา จะเป็นลักษณะกระตุ้นกิเลสมากกว่าที่จะได้รู้เท่าทันกิเลส นั่นแม้แต่เรื่องอารมณ์ขันเรื่องการ เล่า เรื่องตลกก็จะเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์หรือจะเป็นไปในทางที่ ไม่ดีก็มี นั้นคนเราเป็นชาวพุทธต้องพยายามคิดถึงเรื่องนี้ ตลอดคือบางอย่างเราก็เน้นที่เรื่องความงดงามอย่างเดียวแต่ความ งดงามเนี่ย จะงดงามได้ยังไงก็ต้องมีฉันทะ คือต้องมีความพอใจในการกระทำ ที่คนเราในโลกนี้ส่วนมากทุกวันนี้เนี่ย เวลาน้อย เรียกว่าแม้แต่เศรษฐีทุกวันนี้จนเวลา ทุกคนโอ้ยเวลาน้อยเวลาน้อยเพราะอะไรเพราะว่าเขาหนึ่งเขาใช้เวลาไม่ค่อยเป็น ก็ไม่รู้จักแบ่งปัน เวลาก็มีเปิดโทรศัพท์ทั้ง24ชั่วโมงมีเรื่องทีวีเรื่อง อินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรสารพัดอย่างซึ่งไม่รู้ค่อยรู้จักพอดีแล้วก็งานก็ทำมากกว่ายาวกว่าสมัยก่อนทุกอย่างก็บีบความรู้สึก ก็เลยเป็นนิสัยของคนสมัยนี้ที่ จะค่อยทำสิ่งนี้เพราะว่าต้องรีบทำให้สิ่งนี้เสร็จจะได้ทำสิ่งนั้นต่อทำสิ่งนั้นต่อเพื่อจะทำสิ่งนี้ แต่การ ทำศิลปะเหมือนกับการทำสมาธิคือการออกจากระบบนี้เลย อย่างเช่นเราฟังเพลง ถ้าฟังเพลงโอ้เมื่อไหร่มันจะจบสักทีเรียกว่าฟังเพลงไม่เป็นใช่ไหม ถ้าเราคิดว่าเพลงมันจะต้อง ค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จบแล้วก็ ถ้าไม่เป็นตามที่ต้องการแล้วก็เปลี่ยนใหม่ถ้าอย่างนั้นฟังเพลงไม่เป็น เรื่องการชมศิลปะเรื่องการ ทำสิ่งที่ งดงาม เป็นทาน เพื่อให้กับคนอื่นแล้วก็เหมือนกัน ถ้าเราวาดรูปถ้าเราคอยดูเวลา แล้วคอยคิดว่าทำอันนี้เสร็จแล้วจะได้ทำที่ดีกว่านี้ มันก็คงจะไม่เป็นศิลปะ นั้นในการทำงานไม่ว่า ในการเล่าเรียนและการสั่งสอนและการ <coughs> ทำกิจกรรมต่างๆแล้ว บางทีก็มีกรอบเวลาก็จริง แต่ว่าผู้ที่เก่งในระหว่างที่อยู่ในเวลานั้นก็วางแผน กว้างๆหรือว่าคร่าวๆแล้ว ก็ต้องฝึกให้อยู่ในปัจจุบัน ฝึกให้อยู่ในปัจจุบันภายในกรอบที่กำหนดไว้ ทิ้งเรื่องอดีตเรื่องอนาคตพยายามอยู่กับงาน ด้วยความจดจ่อด้วยความตั้งอกตั้งใจ ถ้าเรารักงานและทำด้วยความ ตั้งอกตั้งใจจดจ่อ เพียรพยายามจิตใจของเรามีความสุขแน่นอน มีความสุขเพราะว่าจิตใจที่มีสติจิตใจที่ตั้งใจในสิ่งที่ดีงาม จิตใจนั้น <coughs> ก็ยอมมีความสุขเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะเป็นอย่างนั้น นั้นอาตมาก็ขอ อนุโมทนาที่วันนี้มูลนิธิเด็กได้จัดค่ายศิลปะก็เห็นว่ามี นักเรียนมาจากหลายที่ หลายที่ก็ที่เดียวกันก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นศิลปินด้วยกัน ที่ ในสังคมเราหรือว่าโลกเรานี่ถ้าเราจะรู้ว่าคนที่นี่แตกต่างกันยังไง โหเนี่ยพูดทั้งวันทั้งคืนไม่จบใช่ไหมมันแตกต่างกันยังไง ร่างกายก็มีความแตกต่างกันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เรื่องจิตใจเรื่องนิสัยใจคอเนี่ยโหสิ่งที่ทำให้คนเราต่างกันมีมากเหลือเกิน แต่สิ่งที่ ทำให้เราเหมือนกันมีน้อย แต่ว่า สังเกตว่าถ้าเราคิดแต่ในสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างกัน มันจะมีผลยังไงไหมหนึ่งก็มีการแปลงกันว่ามีพวกเราพวกเขามีความอิจฉากันบ้างมีความ ดูหมิ่นดูถูกเขาบ้าง มีพรรคมีพวก ทั้งได้ง่าย แต่ถ้าในขณะเดียวกันคือไม่ใช่ว่าไม่ต้องดูความแตกต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกให้ฉลาด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามระลึกถึงสิ่งที่ทำให้คนเราเหมือนกัน สิ่งที่คนทำให้คนเราเหมือนกันก็คือเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเป็นเพื่อนคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าคนบางคนมาจากจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เราก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันเป็นเพื่อนกันทุกคนมาด้วยจุดประสงค์อันเดียวกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ เราได้มีความสุขในการทำพุทธศิลป์ ทำ รูปเกี่ยวกับพระศาสนา แต่ในขณะที่เราวาดรูปให้เราระลึกถึงสิ่งที่เป็นนามธรรมที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าเราจิตใจของเราก็เคยสัมผัส เรื่องความเมตตากรุณาเรื่องความสงบ เรื่องความดีต่างๆนั้นเมื่อเราจะวาดรูปสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหล่านั้นมันจะลึกซึ้งมาก ก็ขอให้ทุกคนก็มีทั้งความสุขแล้วก็ได้รับประโยชน์จากการมาร่วมกันวันนี้ก็ขอยุติลงเพียงแค่นี้
<laughs>